สวัสดีเด็กๆที่น่ารักทุกท่านครับมัสเซอร์ศิลภพเองครับเพิ่งออกจากป่ามาครับไปทำไมน่ะเหรอไปเก็บใบไม้นี่ ไปเก็บใบไม้เก็บมาทำไมวันนี้เรามีกิจกรรมศิลปะที่จะต้องใช้ใบไม้ในการทำครับผมเราไปดูกันว่าเนื้อหาสาระที่มัสเซอร์นำมาฝากวันนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเกี่ยวกับศิลปะยังไงไปดูเลยครับ
วัสดุสำหรับสร้างงานศิลป์ แบ่งออกเป็นวัสดุธรรมชาติ กับวัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น วัสดุธรรมชาติคือวัสดุที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ วัสดุเหล่านี้นำมาใช้ในงานศิลปะได้ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมกับงานที่จะทำ เช่น นำใบไม้มาทำภาพพิมพ์ นำดินเหนียวมาปั้นเป็นรูปต่างๆ น่ารักใช่ไหมล่ะ นำเมล็ดพืชมาปะติดเป็นรูปต่างๆ วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้น คือวัสดุที่เกิดจากการทำขึ้นใหม่ด้วยฝีมือมนุษย์ วัสดุเหล่านี้นำมาใช้ในงานศิลปะได้ โดยเลือกใช้ให้เหมาะสมกับผลงานที่ต้องการจะทำ เช่น นำเศษเหล็กมาสร้างเป็นประติมากรรมหุ่นยนต์ นำพลาสติกมาประกอบเป็นหน้าคน นำขวดมาทำเป็นประติมากรรมรูปปลา
เป็นไงล่ะได้รู้แล้วใช่ไหมครับว่าใบไม้ก็สามารถนำมาทำเป็นงานศิลปะได้หลายอย่างด้วยนะครับแต่ก่อนที่เราจะไปทำงานศิลปะไปเล่นเกมกันก่อนนะครับเพื่อที่จะทดสอบความรู้ที่เราได้เรียนมาเมื่อสักครู่หนึ่งว่าพวกเธอมีความรู้ขนาดไหน ไปดูกัน
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one. Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one.
เป็นไงบ้างครับ ได้กี่คะแนนนะครับ อย่าลืมไปคอมเมนต์บอกมาสเตอร์ด้วยนะครับ ผมได้กี่คะแนน คอมเมนต์บอกกันด้วยที่ใต้คลิปนะครับ เอาละครับ เราไปดูกิจกรรมศิลปะวันนี้ที่จะให้เด็กๆทำนะครับ มันเกี่ยวกับใบไม้อย่างไร ไปดูอุปกรณ์กันก่อนเลย ปิ้ว
อุปกรณ์นะครับ หนึ่ง ใบไม้ชนิดต่างๆ สอง กาวยางยูฮูหรือกาวสารพัดประโยชน์นั่นแหละครับ สาม กระดาษแข็ง เอ สี่ สีขาว สี่ ตาสำเร็จรูปหรือตาปลอมนั่นแหละครับ กิจกรรมใบไม้สร้างสรรค์สัตว์ของผม ให้นักเรียนสร้างงานรูปสัตว์จากใบไม้ ข้อห้าม ห้ามตัดใบไม้เป็นรูป ห้ามใช้วัสดุที่มนุษย์สร้างขึ้นยกเว้นตาปลอมนะครับ สำหรับใครที่นึกไม่ออกดูไว้เป็นไอเดียครับ ข้อเสนอแนะ นักเรียนควรเลือกใช้ใบไม้ที่เป็นใบไม้แก่หรือแห้งนะครับ เพราะจะทำให้ตอนที่เราทำงานสำเร็จแล้วใบไม้ไม่เหี่ยวและงอทำให้มันไม่สวยนะครับ และควรเลือกใบไม้ที่หล่นอยู่ตามพื้นเก็บเอามานำหนังสือทับให้มันเรียบแบนนะครับ ผมจะได้ทำงานสะดวกขึ้น ขั้นตอนการทำงานนะครับ หนึ่ง ออกแบบโดยลองจัดวางใบไม้เป็นรูปสัตว์ตามจินตนาการนะครับ ใช้การจัดวางก่อนนะครับ อย่าเพิ่งแปะลงไป จัดวางเป็นรูปสัตว์คร่าวๆนะครับ ดังตัวอย่างนั้นก็จะมีส่วนหัวส่วนตัวแล้วก็ใบไม้เล็กๆนั้นจะทำเป็นส่วนขานะครับ เมื่อจัดวางสำเร็จแล้วนะครับ เราก็ทากาวติดใบไม้ตามที่เราออกแบบไว้นะครับ แนะนำว่าควรติดใบไม้ที่อยู่ด้านล่างสุดนะครับ แล้วค่อยๆติดทับไปเรื่อยๆนะครับ ในตัวอย่างเราจะติดจากส่วนขา ซึ่งจะโดนลำตัวทับอยู่ก่อนนะครับ แล้วก็ติดลำตัวลงไป นำส่วนหัวมาติดกาวนะครับ แล้วก็แปะลงไป หลังจากนั้นก็นำส่วนเขาที่เราได้ออกแบบไว้มาทากาวแปะลงไปเช่นกันครับ แปะทีละข้าง ค่อยๆแปะใช้ไม้หรือนิ้วเขี่ยให้เขามีลักษณะที่สวยงามขึ้นนะครับ หลังจากนั้นก็ติดตกแต่งดวงตาครับ เท่านี้ก็จะได้งานที่สำเร็จแล้วนะครับ หรือใครจะตกแต่งอย่างอื่นเพิ่มเติมก็ได้นะครับ เท่านี้ก็ได้งานที่สำเร็จรูปแล้วครับ เอาไว้ไปอวดเพื่อนๆได้นะครับ แต่นั้นๆกวางน้อย
เอาละครับได้ทำงานศิลปะสนุกสนุกสวยๆกันแล้วนะครับอย่าลืมนะครับนำผลงานมาอวดมาสเตอร์ด้วยนะถ่ายรูปแล้วนำไปโพสต์ไว้ที่แฟนเพจก็ได้ครับแล้วก็อย่าลืมส่งงานให้มาสเตอร์ด้วยนะวันนี้มาสเตอร์ขอตัวกลับเข้าป่าก่อนบ๊ายบายไปแล้วครับ ล้างไงเนี่ย ล้างไม่ออก ล้างไม่ออก